มันไม่จริงครับ คือแบบมาอำนู่นนี่นั่น มันชอบอำกันชอบอำเล่น ยังไม่เป็น ไม่เป็นนะลูกนะ ไม่เป็นใช่ไหม เป็นอะไรเนี่ยลูกอะอ้อนป๋าจังเลยเนี่ยฮะ อะไรนะ อยากได้แม่ใหม่อืมอีกแล้วเหรอฮะ ป๋าเนี่ยไม่อยากใจนี่เลยปะแต่หนูอะไอ้นี่ตลอดเลยป๋าต้องคอยไอ้นี่เลยฮะอยากได้แม่ใหม่ โอ้ไม่เป็นไรลูกอืมนะ เออเดี๋ยวป๋าว่างๆป๋าดูให้โอเคแล้วกันนะโอเคไหมเกลไฟ เกลไฟ เย่ โอเคแล้วไฟ เออ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อยากได้อะไรนะอยากได้
อะไรใหม่ๆนะ
อยากได้บ้านใหม่
อ๋อ
เอออยากได้บ้านใหม่
เออแล้วไป
เดี๋ยวไปซื้อหลังเก่าของเล่นน้อยไง เอออยากได้บ้านใหม่
บ้านเล็กบ้านน้อยว่างั้น อยากได้บ้านเล็กบ้านน้อย เออ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรเล็กๆน้อยๆนะ
อยากได้ผ้าใหม่
ฮะ
ผ้าใหม่
อะไรมันเกี่ยวอะไรเล็กๆน้อยๆฮะฮะ
อยากอยากได้ผ้า <laughs> ไม่มีอะไรหรอกโอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออเออ
อย่านะอย่านะ
ไม่มีอะไร